สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องล๊อตเตอรี่พารวยนะคะคำเตือนข้อมูลที่เฮากำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับตัวของท่านผู้ชมเองนะคะทางช่องล๊อตเตอรี่พารวยเป็นเพียงสื่อเป็นการแนะแนวทางให้เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือทุกแหล่งที่มาล้วนมีความเสี่ยง พินิจพิจารณาให้ดีก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนหยิบจับก่อนนำออกไปใช้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่อาจารย์ต้นข้องข้องขวางนะคะขีดเส้นใต้สีน้ำเงินที่กระพริบอยู่ขณะนี้ที่เห็นนะคะถ้าเลขวิ่งบนสิมีอยู่สองหลักหลักห้ากับหลักเจ็ดเลขวิ่งล่างมีอยู่สองหลักคือกันหลักหกกับหลักเก้านะคะแล้วก็มีสองตัวโตดบนล่างที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ เอฟ ซี เบิ่งตามไปเรื่อยๆนะคะถัดกันมานี่กะฝั่งซ้ายมือสิเป็นภูผาทองให้สองหลักเด่นๆนะคะสองหลักเด่นๆบนคือห้ากับเจ็ดสองหลักเด่นๆล่างนั่นก็คือหลักสามกับหลักแปดนะคะฝั่งขวาสิเป็นร่วมญาติสิมีสามหลักเด่นๆบนคือหลักสี่หลักเจ็ดหลักแปดสามหลักเด่นๆล่างคือหลักหนึ่งหลักสามหลักหกสองตัวโตดนะคะสองตัวโตดกะสิมีทั้งบนมีทั้งล่างนะคะที่เป็นเส้นสีน้ำเงินกับพริบอยู่นั่น เอฟ ซี พินิจพิจารณาเลือกเบิ่งนะคะแต่หลักที่ชนกันระหว่างสองสำนักนี่กะสิเป็นหลักสามกับเจ็ดนะคะสามกับเจ็ดเพิ่มมาอีกหนึ่งคือแปดมีหลักสามหลักเจ็ดหลักแปดนะคะถัดมาคืออาจารย์เอกราชนะคะเสไหมาสี่หลักเด่นๆบนคือหลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักแปดสี่หลักเด่นๆล่างของณนครศรีคือหลักสองหลักสี่หลักห้าหลักเจ็ดนะคะใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะคะพร้อมชุดสองตัวโต๊ด ถัดกันมานี่นะคะ อาจารย์หมอพรเทพ อ่า สิให้มาสามหลักเด่นเด่นเพิ่นเน้นบนกับล่างนะคะเฮาเฮ็ดเป็นบนล่างสามหลักนี่ก็สิมีหลักศูนย์หลักห้าหลักเจ็ด ตามลูกศรสี่นะคะ แล้วก็สิมีสองโต สองตัวโต๊ดเฮาก็เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างคือกันนะคะตามลูกศรสี่ ยายสิกระชับ วิดีโอให้มันสั้นเข้านะคะสิได้เวลาเบิ่งมันบ่เบื่อเนาะ ถัดมานี่ก็เป็นอาจารย์สิบสำนัก สี่หลักเด่นๆคือหลักสี่หลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้า อาจารย์มาโนดสิให้มาสองหลักเด่นๆคือหลักสองหลัก กับหลักหกนะคะ สองตัวโตดกับ เอฟ ซี เบิ่งตามไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเบิ่งบ่ทันเนาะแคปนะคะแคปแล้วก็ย้อนลบกลับไปเบิ่งอีกก็ได้ นะคะ ถัดกันมานี่ยอดตำราหวยสองหลักเด่นๆคือหลักหกกับหลักเก้า หลักหกกับหลักเก้านะคะยอดตำราหวย หลักหก ก็สิมีสี่ชุดโต๊ดเด่นๆ นะคะหลักเก้าก็สิมีสามชุดโต๊ด เด่นๆนะคะสองตัวโต๊ด ถัดกันมานี่ข้างบนสุดเป็นทิวใบไม้ สามหลักเด่นๆคือหลักหนึ่งหลักห้าหลักเจ็ด แจ๋วนี่ก็สิมีทั้งหมดห้าหลักเด่นๆหลักศูนย์หลักห้าหลักเจ็ดหลักสี่หลักแปดนะคะเพราะว่าเจ็ดชนเนาะตัดออกหนึ่ง ขวามือก็สิเป็นชิ้นข้องหลอดนะคะหลักหนึ่งหลักสามหลักเจ็ด สามหลักเด่นๆนะคะ ถัดกันมานี่ ซ้ายมือนี่สิเป็นสรุปจากสูตรเก็งหวย ตรงนี้คือนางเอกเลยนะคะตรงนี้คือนางเอกตั้งแต่ยายเฮ็ดคลิปมาเนาะ พลาดครั้งเดียวแค่นั้นนะคะที่เหลือเนี่ยเข้าตลอดเลย พร้อมกับชุดสองตัวโต๊ด เอฟ ซี เบิ่งดีๆนะคะ หลักห้าหลักเจ็ดหลักแปด อันนี้คือสามหลักเด่นๆเพิ่นให้มา สีน้ำเงิน สามหลักเด่นๆ ถ้าเป็นสีแดงนะคะในขอบสีแดงคือการจับคู่สองตัวโต๊ดที่เฮาแล้วเรียบร้อย พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะเพราะว่าในกรอบสีแดงนี่จะออกอยู่เลย ถัดมาฝั่งขวามือคือแรมจันทร์ แรมจันทร์ก็คือสามหลักเด่นๆหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้า นะคะหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้าเพิ่นสิมาพร้อมชุดสองตัวโต๊ด พินิจพิจารณาให้ดีนะคะอย่าลืมว่าทุกแหล่งที่มาล้วนมีความเสี่ยงนะคะ คลิปนี้ก็เอาง่ายๆซ้ำนี้นะคะถ้า เอฟ ซี เบิ่งบ่ทันเบิ่งอีหยังจังใดแบบใดก็ย้อนกลับมาเบิ่งคลิปยายอีกรอบนึงก็ได้นะคะถ้าเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะเร็วๆนี้ล่ะ